หัวใจมันก็ต้องเป็นปั๊มให้พอดีประมาณนั้นใช่ไหมสถานการณ์ครับขั้นตอนแรกครับเราถึกถึงความปลอดภัยในขั้นตอนแรกครับเคลียร์สถานการณ์รอบข้างต่อไปครับสิ่งไม่ร้องปลอดภัยครับวิ่งเข้าหาผู้ป่วยครับต่อเช้งไว้ทั้งสองข้างครับตุ่ที่ไหลทั้งสองข้างในขั้นตอนไปเป็นขั้นตอนการประเมินสำหรับพิสัยง่ายๆนะครับอย่าไปใช้เครื่องยนต์ยากสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบรากเส้นสมมุติมาแล้วก็ลากจุดตัดจากกระดูกไขปลาะครับเรื่อยๆสำหรับผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับถ้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแตรับบอกให้บอกนะครับตำแหน่งแปดไม่ตรงกับตำแหน่งของภาพที่บอกไว้ตรงนั้นตามภาพเล้วมันงม่ยากการเพื่อให้เครื่องทำงานมีแต่ตัวผู้ป่วยครับมีสัญญาณไฟขึ้น คอยมาโค้ชให้เลยครับแล้วเพื่อนจะนี้ก็มันไม่มีพักให้เลยใช่ไหมต้องปั๊มไปเรื่อยๆเลยแล้วเมื่อเมื่อนเคื่อะมาพึ่งนะครับคือใช้ได้เลยครับสรุปว่าต้องถอดเสื้อผ้าออกไหมต้องถอดนะครับถ้าหรืออะไรเงี้ยมันดึงได้ก็เเอาีปยคือตัวเนี้ยตัวซีนเนี้ยมันยังไงก็ต้องแปะที่ทิ้งหนักเรา ก,บบก,ก,ก็จะเพิ่ม,มแบบจีนนะครับการทำงานก็จะแล้วก็สั่งการได้ตัวระหว่างที่กำลังช็อกได้นะครับก็เรียบร้อยด้วยเลยครับตอนนั้นผมขอว่าเวลาขึ้นเลยครับโทรหนึ่งหกหกเก้าเชื่อเลยครับเชื่อเลยครับโทรหนึ่งหกหกเก้าคุณอนุติเอดีมาด้วยครับเดี๋ยวผมตัวให้ครับโอเคครับกลับต่อไปครับ เสียงการในใจครับดูนะครับเรื่องกานปันเลยครับับนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดก้าทำกรช็อโดยการกดปุ่มทีส้มช็อคช็อเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการนำส่งนะครับก็เป็นไปทางนี้

ที่จริงมันมีการเป่าครับแต่ว่าตอนนี้มันเป็นคอที่สองคอที่สามอ,อ,อันตรายเกี่ยวกับระบบการหายใจครับ<อ>พวกถ้าเป็นอุบัติเหตุอะลำคอก็จะอาจจะมีการ